เกี่ยวกับการปรับเฉดสีนะครับของหน้าจอ Sonar นะครับว่าปรับตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้พี่ๆดูนะครับ ก็ถ้ายังไงพี่ๆลองเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาปรับไปพร้อมๆกันดูนะครับพี่ๆก็อันดับแรกนะครับพอเปิดหน้าจอมาแล้วนะครับพี่ๆไปเลือกตรง Sonar เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับกด select เข้าไปครับ นะครับ เราก็เลือกดั้งเดิมนะครับกด select เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอ Sonar นะครับเวลาอันนี้จะเป็นเฉดสีปกตินะครับเป็นเฉดสีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นเรากดเมนูครับผมเห็นไหม พอเรากดหน้าเมนูปุ๊บทีเนี้ย จะมีตัวนะครับ มีคำสั่งว่าการตั้งค่า Sonar นะเห็นไหม การตั้งค่า Sonar ครับผม เห็นไหมครับ พอเรากดเข้าไปนะครับทีนี้ก็จะเป็นเหมือน เส้นความลึกใช่ไหมครับ การติดตั้ง Sonar ข้อมูลซ้อนทับ ความเร็วเรือในการเลื่อนแล้วก็การปรากฏตัวนะครับ เราเลื่อนไปตรงการปรากฏตัวครับผมเห็นไหม พอมาการปรากฏตัวปุ๊บตัวการจัดผังสีนะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นเรากด select นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเลือกเฉดสีได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับในสีน้ำเงินนะครับผม สีเหลืองครับสีน้ำเงินคลาสสิก ขาวดำนะครับ นะครับ สีม่วงสี ม่วงเข้มนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะครับอันนี้ม่วงเข้มนะครับ ตัวนี้ขาวดำคลาสสิก นะครับแล้วก็สีน้ำเงินคลาสสิกนะครับ เหลือง นะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉดสีปกติที่ว่าโรงงานตั้งมาให้เลยนะครับ นะครับก็จะเป็นวิธีการติดตั้งแบบนี้นะครับ